จังหวัดเลยพุ่นละ
โอ้
ไปให้โยมเขาบอกว่า39 โยมกลับหัวขึ้นนึงเด้อ9กับ6มันก็สิอาจจะเป็นตัวเดียว
เออ สวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านทุกคนครับผมยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ทีมงานของผู้เฒ่าพารวยครับ พอดีมาเห็น พระธุดงค์เพิ่นธุดงค์มาจาก ทาง ใดกับบ่ทันได้สอบถามเพิ่นเด้อครับเด้อ FC ครับผม ก็สิไปสอบถามเพิ่นเนาะครับเนาะว่าเพิ่นมีแนวทางอีหยังฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนบ่ครับผมก็ ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมครับทางช่องเป็นสื่อกลางเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นครับ FC ครับผมจากพระธุดงค์ กลางป่านะครับเนาะ FC ครับผม หากโศกหางมานเนาะครับเนาะหากเพิ่น ให้ตัวเด็ดตัวดีฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนก็เอาไปพิจารณาเบิ่งเด้อครับเด้อ ก่อนที่เขาไปชมคลิปนะครับเนาะให้พิจารณาเบิ่งดีๆครับ พอไว้เดินทางมาพอพระธุดงค์พอดีครับก็เลย สอบถามขอโชคลาภจากเพิ่นเนาะครับเนาะ FC ครับผม ไปครับ FC ครับผมไปฟังปู่เพิ่นที่บอกสู่ฟังเนาะครับเนาะว่า เพิ่นธุดงค์มาจากทางไหนเนาะครับ FC ครับผม ไป การนมัสการครับ
เอาเจริญพรโยม
ครับผม อัน
พอดีพระอาจารย์ไปธุดงค์มาจาก ไปร้อยเอ็ด
โอ
เมื่อวาน้ ไปร้อยเอ็ดมากับนางรถมาแต่ร้อยเอ็ดไปลงขอนแก่น
โอ้ครับผมตั้ง
ต่อจากขอนแก่นกับเมื่อวาน ไปหนองคายอ๋อ
ครับ อืมครับอืม
ก็เลย ไปนอนอยู่ พอดีไปนอนถ่ารถ
อืม
ตอนเช้า ก็เลยย่างออกธุดงค์ไปทางบกสจังหวัดเลย
ครับ
ก็เลย
อืม
ไปพ้อกันกับโยมนี่ละ
ครับผม โอ้
พอดี
ครับอัน
มาจุดธูปอยู่ในวัดปู่เพิ่นนี่วัดป่า
ครับผมอืม
สำนักสงฆ์
อืม ผู้ก็เลยธุดงค์มาจากบนพุ่นก็เลย ได้
ได้
ครับผม
ขึ้นมักตัวเลขนี่ละ
โอ้
ได้ตัวเลขมานี่ฝากต้อนเมืองร้องเมือง
ครับผมอืมอันไปธุดงค์นี่ พักนี่พักอยู่
น้ำปลาน้ำดง
น้ำปลาน้ำดงไปบ่ครับ
แมนคำใสกับปรากฏนอนหานโยม
โอ้ ครับผม เป็นจังไดภูมิเจ้าที่เจ้าทางที่ผ่านมาอาจารย์
ก็ดีอยู่
ครับ
ไปทางใดก็ดี
อืม เพิ่นก็ ดีอยู่แม่นบ่
ดีอยู่ยังพอ
เพิ่นให้โชคให้หมานมาบ่ครับผม
กะ มันมังหันก็หลุดอยู่ดอก หลุดไปอยู่ งวดมังหัน
โอ้งวดว่างหันไปอันได้อยู่พุ่มไหนมาครับ
ไอ้อยู่ ทางบ้านแจดำ
โอ้ทางไหนเนาะบ้านเจดำ
แจดำโนนสูง
โอ้ ครับ
จังหวัดเลยพุ่นละ
โอ้
ไปให้โยมเขาบอกว่า39
เออ
ให้เลข39เขาคู่เดียว
โอ้ให้มาตัวเดียวเลย
ก็เลยบอกว่า โยมกลับหัวขึ้นนึงเด้อ9กับ6เพิ่นก็สิอาจจะเป็นตัวเดียว
โอ้ครับผมงวดว่างหันได้39ตัวเดียว
และแม่นได้39
แต่ว่าเอาหัวขึ้นหัวลง
ออกไปบิณฑบาตก็เลยว่าโยมไปปากกามา
เออ
อาจารย์สิเขียนเลขให้เพราะว่าเพิ่นเคยได้
ครับ
กับมอม
ครับผม
อย่างนี้ก็ได้เอามาปากต้อนดอก
ครับผม
ไอ้ตัวมากดอกนี่มากจากใจ
โอ้ อัน
ตัดเล่นให้น้ำนี่
พุ่มเพิ่นบอกบ่ครับยังไง
เอา
พุ่
ไอ้
มที่ไปอัน ปรากฏนอนนี่เพิ่นบอกบ่ครับ
แมน ก็เลย มากับปู่เพิ่น
ครับ
อีกองค์หนึ่งก็เพิ่นไปจุดธูปน้ำกันแหละไปเมือง ก็เลยมันก็ได้ตัวเดียวกันแท้18เด็ดเนี่ยสายตาของ
ครับ
พระอาจารย์เมืองเนี่ยว่า
ครับผม
186มันว่าล่ะ
ครับผมโอ้ แปลว่า ได้มาแล้วจากพุ่มเจ้าที่เจ้าทางบ่ครับ
เนี่ยได้มาแล้วนี่ละ
โอ้ครับผม เออ
718
โอ้ ครับ
ถ้าเล่นก็
โอ้
ถ้าเล่นสองตัวก็8118 71
ครับผม
แค่นี้ นี่ละ
อืม อืม
78
เป็น ว่า
เนี่ยใจมากเนี่ย เลข
ครับผม ได้ใจอาจารย์นี่มักเลขตัวไหนครับสามตัวนี่ ตัดสองตัวแล้ว
มัก สองคู่นี่แหละ
โอ้ มัก7181นี่บ่ครับ
แมน
อืม
81กับ71
อืม
อันนี้ตัวรอง
โอ้78นี่ให้ตัวร่องไว้ ครับอืม
นี่สำนีล่ะโยม
โอ้ครับผมฝากตอน
ฝากตอน FC เพิ่น
ครับผม ครับ
โยม
เพื่อมีโชคลาภเนาะ
FC แม่นหามีได้มีโชคมีลาภนำกัน
ครับผม ครับผม
เอาไปเสี่ยงดวงเมือง
ครับ
หาที่ได้ มีโชคมีลาภ ดวงสัมพันธ์กัน
ครับผมอาจารย์ธุดงค์มาจากมือเหรอครับผม
มาได้อาทิตย์กว่าแล้ว
โอ้ อัน
ออกไปเรื่อย
อ้อมจากเมืองเลยมาเนี่ย
แมน
โอ
มาแตะเลย
้ ครับผม
หมู่บ้านไปหนองคาย
โอ้
ก็เลยนั่งรถกลับมา
ครับ
ลงอุดรหมู่บ้าน
อืมโอ
กลาง้คืนก็เลยไปพักอยู่บขส.ก่อนเพราะว่าอยู่สถานีรถไฟมันบ่มีหม้องพัก
ครับ ครับผม
เพราะว่า
อืม
อันตรายกับตัว
ครับผม
ครูบาอาจารย์เพิ่นนำ
ครับผมครับอืม
นั่นมาล่ะเพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่าง
ครับผม
ก็เลยว่ามาพักอยู่บขส.โยมก็เลยบอกมาส่ง
ครับผม
ก็เลยมื้อเช้าก็เลยออกจาริกไปแต่เช้าตี
ครับ
5ก็ไปออกไปทางเส้นนอก
ครับผมอืม
ที่ไปทางจังหวัดเลยพุ่นละ
ครับ อืม
จังหวะพอดีกะ ไปพอโยมพอเนาะ
ครับผมอืม
จังหวะบังเอิญ
อืม
ไปพอกัน
ครับ
ก็เลยถามไพ่กันนั่นละครับโยมพอว่า
ครับผม อืม
ไปทางไหนมาไปธุดงค์ทางไหนมาเนาะ
ครับผม
ก็เลยมาพอกันดวงสมพงษ์กับมาพอกัน
อืม
ถึงมาพออาจารย์เพิ่นน้ำนั่นล่ะหลวงตาองค์หนึ่งน้ำนั่นละ
ครับผม ก็เลยมีตัวดีมา
ก็เลยมานำกันแม่นก็ได้ตัวดีตัวหยังมาฝาก
ครับผม ครับ
ตอน FC โยม FC เพิ่นนี่ละ
ครับผม อืม
อาจมีจะอาจมันจะมีโชคมีหยังมีลาภเนาะ
ครับผมครับเป็นดวงสัมพันธ์เนาะอาจารย์เนาะ
ดวงสัมพันธ์
ครับผม
เพราะให้ไอ้ ขาปลาทูหางปลาทูไป
ครับผม คือว่า ไปวันนี้ธุดงค์ไปนี่ได้แค่3 ตัวเท่านี้บ่ครับอาจารย์ครับ
ได้แค่นี้ละ
โอ้ครับผมเอา FC ครับผมคนอาจารย์คนใด แนวมาฝากมาตอนเนาะครับเนาะเป็นที่เป็นดวงสัมพันธ์อีดีอยู่
เนี่ย
ครับ FC ครับผม
ได้สามตัวนี่ละโยมสามตัวตัดเล่นกันเอา
ครับ
บนล่างเอารวด
ครับผม ฝากตอน FC ทุกท่านทุกคนจากพระธุดงค์คนเด้อครับเด้อ FC ครับผม แคปหน้าจอไว้ครับ FC ครับผมอันนี้คือเป็นแนวทางซื้อตัวเน้นๆคักๆคือ71กับ81นี่บ่ครับ
แม่นโยมพ่อ
แต่ว่าได้3ตัวมาเนาะครับขั้นมาก3ตัวก็จัดไปครับตัด2ตัวเอาก็มี71 81 78นี่เป็นตัวร่องไว้
กลับน้ำ กลับไป
ครับผม
น้ำ
นะครับมีสำนันครับอย่าลืมกลับด้วยครับ FC ครับผม อันนี้เป็นมาปอบ พระธุดงค์กลางป่าโดยบังเอิญครับ FC ครับผมนะครับเนาะบางทีเขาก็ตามหามาบ่ตามหาบ่พ่อบัดที่พ่อดีพ่อยากครับพี่ครับผม เอา
พอง่ายๆ
ครับผมเอาโศกมานลำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับด้วย FC ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพระอาจารย์เพิ่นได้หลายครับผมสวัสดีครับ
เจริญพรลำลำเรื่อยๆทุกคนเด้อ FC
สาธุ